เดี๋ยวเอา
Last player standing.
พี่ว่าผมรู้เว้ยสวยเว้ยอ๋อ สวยเว้ย
เชี่ยมันวางแถบไว้
save เหรอ
เฮ้ยฮะกู้ไอ้เหี้ยกู้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงมาจากไหนวะเพื่อน
สวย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 
ไปได้นะเขาได้แล้วเขาได้แล้วเขาได้เลย
ในซ้ายตัวนึง
One enemy remaining.
สวยโคตรเอา มึงเอาเป้ามาดิ ทุกคนรอบ
ฉัน เป็นนักล่า
โซว่าตุย เช็คทุกที่หน่อยครับเช็คด้วยครับ จะโยกก็เช็คหน่อย โอ้เยอะนะเว้ยล่างหนึ่งบนหนึ่งเลยนะ
เอ๊ะไอ้เหี้ยมันต้องกู้แล้ว
ยิงโดนอยู่อะ
ไม่ยังไงเฮียไอสัตว์
เอ๊ะกวาแล้วกวาแล้วกวาแล้ว
หนึ่ง
เฮ้ยพี่พีแฟงอยู่พี่พีแฟงอยู่สวยพี่พี
โอ้โหไอ้เหี้ยกูยิงเหี้ยอะไรกูเนี่ย
ยิงมาพี่
One enemy remaining.
สวยพี่พีใต้ตีน
ร้อยนะ
ไหม เฮ้ย
Last player standing.
เฮ้ยสวยโอ้ยเหี้ยพี่พีพูดเหมือนความนี้
เฮ้ย ไอ้เชี่ย
เหี้ยเหี้ยเดียว เดียว
One enemy remaining.
เฮ้ยเหี้ยกูจับเป้าไม่ได้จับเป้าไม่ได้
ตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวย
รู้จักจอห์นวิกเปล่าน้องเต่าเต่าเต่าโอ้
Spike planted.
อย่างนี้กูร้อน
รู้จักจอห์นวิกเปล่าน้องเต่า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 
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
One enemy remaining.
โอ้
ไปแล้ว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 
มันโยกวะ
เออมันโยก
ไม่ยังไงโยกโยกเหรอ
เหี้ยมันโยกมันอยู่ไหนวะเหี้ย
เอ้ยจีโน่จีโน่จีโน่ทำไรอ่ะเอ้ยเห็นด้วยเห็นในแบบด้วย
ฮะ เหี้ย